นี่คือทีเด็ดเลยนะเนี่ย
นี่
โอ้
เนี่ย
ย่างเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยครับ
นี่ โอ้
สุดยอดโอ้ย
โหนี่
อะไรเนี้ยจึ๊บโอ้โห โอ้ย
ปูโท เหรอ
ดูมันวะเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่กับของอร่อยครับโอ้โหนี่2ชิ้นใหญ่ๆนะนานมากแล้วไม่ได้เอาวัตถุดิบนี้มาเดี๋ยวชวนพ่อทานของเด็ดวันนี้เด็ดมากเฮ้ยพ่อต้มอะไรอ่ะ อ๋อต้มหน่อไว้
ยัง
นี่ลองดู เบอร์เริ่มเบอร์เทิม2ชิ้นใหญ่ๆ เฮ้ยเดี๋ยวติดไม้ก่อนติดไม้ก่อนเป็นไง
โอ้โห
โอ้ย
ในกับหม้อลิ้น
ลิ้น
โอ้ชอบอันนี้
จัดมา2ชิ้นใหญ่ๆเลย
เออ
มันเริ่มมาเทิมทำอะไรกินดีพ่อ เราทำ
กินเลย ตอนเขา
ลิ้น
อุบก็อุบ
อุบอุบอุบอร่อยอุบอร่อยมาก มันจะมีกลิ่นลิ้นเป็นเอกลักษณ์นะคุณผู้ชม เคยจอไหม ต้มหรือเอาไงอ่ะ2ชิ้นเบอร์เริ่มมาเทิม
เราสองชิ้นใหญ่ตรงนี้
ลิ้นนี่เป็นส่วนที่ผมกับพ่อชอบกินนะครับกลิ่นมัน
ชอบอ่ะลิ้น
หอมเป็นเอกลักษณ์ คิดออกไหมฮะ
เขาย่างเอา
ย่าง
ย่างทำน้ำจิ้มเขาเอาแดงออกก่อนเอาที่แข็งออกก่อนเขาย่างเป็นชิ้นเป็นหั่นเองย่าง
เผาแล้วก็ขูดออกเหรอ
เขาหั่นเขากะอันนี้เอาในเดือบอกเขากะ
อ๋อจะปอกเลย
ปอกเลยปอกกันออกเลย
อ๋อเพื่อที่จะให้มันตรงนี้มันนุ่มๆใช่ไหม
เอาที่นุ่มๆในย่าง
โอเค
ทับน้ำจิ้มมะนาว เปรี้ยว
อ๋อ
เผ็ด
ก็คือถ้าเราเคยเรารู้สึกว่าเราเคยต้มเคยนึ่งอ่ะมันจะข้างนอกมันจะหนึบมันจะเหนียวอันนี้เดี๋ยวพ่อจะเลาะโอเค
อันนี้เขาย่างคล้ายๆอย่างเขาย่างเฉยร้องไห้อ่ะ
ชุ่มฉ่ำเหรอ
ชุ่มฉ่ำอ่ะ
โอเค
มันชุกตั้งนอกตั้งในก็ชุกอยู่นอกเนี่ยอย่าแห้ง มันดิ้นชุ่มฉ่ำอ่ะนะ
ลิ้นชุ่มฉ่ำ
เอาเนี่ย
โอเคงั้นต้องปอกก่อนนะปอกลิ้นก่อนครับแล้วก็ปรุงด้วยอะไร
มา อันนี้จะครับปรุง
เยอะไหม
สองอย่าง
เกลือชูรส <laughs> มาเลย
เนื้อพริกไทยพริกเทืองใช่ยังไง
ไม่ใช่หรอเกลือชูรสอย่างเดียวครับ
เกลือชูรสก็รสชาติมันดีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องทำน้ำจิ้มอยู่มั้งพ่อ
ทำก่ะน้ำจิ้มก่ะ
น้ำจิ้มหน่อยเนาะ
ทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มมะนาว
โอเค
เอาเปรี้ยวหน่อยเผ็ดหน่อยสุดยอดอ่ะ
ส่วนนี้นะสุดยอดเนี่ย
อันนี้ไผ่น้ำปูเลยนะ นี่หนวดโซ่เลยหายากไปเรื่อยๆอ่ะ
มันจะเริ่มไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
ทางออกมาบอกยังไม่เอาละ
น้ำปูนะเดี๋ยวต้องน้ำปูต้องน่าจะมีอีกสักรอบสองรอบอยู่น้ำปูนะครับใครสนใจน้ำปูก็สั่งเข้ามาเลยเดี๋ยวตามคิวนะครับ
หนวดตัวใหม่น้ำปูใหม่ๆโป๊โทข้าวเหนียวโอ้ เหมาะกับเดียวอ่ะ
บรรยากาศป่าไผ่ของเราครับช่วงหน้าฝนช่วงนี้นะครับ ปลายฝนแล้วมั้งพ่อเนี่ย
ฮะ
ปลายฝนแล้วมั้ง
เริ่มละ
ปลายฝนแล้วเนาะ
เขาว่าพายุมันเข้าทางสักเตือเดียวเนี่ยมันห่างไปกำลังหน่อยละมันเป็นช่วงเวลาเพื่อนรู้
อ๋อ
ช่วงมันเกี่ยวข้าว
น่าจะปลายฝนนะครับดูบรรยากาศเขียวขจีครับ 2-3 วันนี้ฝนตกนี่พ่อก็เป็นหวัดบ้างเนี่ย เสียงแปลกๆนะพ่อ
มันนั่นอะไรเออ
เดี๋ยวติดแล้วมั้งนี่น่าจะไม่รอดแล้วแหละ
เป็นยังมีพ่องอะ มา เดี๋ยวก่อน
ดูนกเอ้ยนกเขาเริ่มมานี่จะเข้าหน้าหนาวดิ
หนาว
อ๋อผมจำได้แล้วถ้านกเขาเริ่มมาคุณผู้ชมมันจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วคนจะเกี่ยวข้าว
เกี่ยว
นกเขามันก็จะมากินข้าวในนา
นั่นแหละ
แล้วเนื้อนกเขาก็จะมัน <laughs> แต่กินไม่ได้หรือเปล่าผิดกฎหมายหรือเปล่านกเขา
มันนำไรนกเขาอะ
มันจะมีนกเขาบางอย่างผิดกฎหมายนะคุณผู้ชมกินไม่ได้นะ แต่บางอย่างน่าจะกินได้ก็ตัดสินใจไม่กินโอ้ยมุมนี้สวยมากเลยอะ ลงตามากครับมาเดี๋ยวเราทำกันตรงนี้นะครับโอ้ยเขียงนี่หมานจริง
นี่
พอกินปลาตั้งแต่ต้นก็จะได้กินเนื้อกินปลาตลอดเลยเนี่ย
นี่
แข็งแรงมากครับเขียงเรา นี่
เข้า
2 ชิ้นเริ่มเทิมปึ้งเริ่มเลยครับจัดการลิ้นนี่แหละพ่อจะบอกไงเนี่ย
เอาละ นี่ก็เอาเรืออันนึงออกกะนี่ อันนี้เอาออกเลยนี่นะ
แล้วส่วนนี้จะเหนียว
เหนียวหน่อย
มีความเหนียวหนึบหน่อยนะครับ
นี่
โอ้อันนี้ไว้สับแล้วคั่วไหมพ่อ
โอ้สุดยอดละสับแล้วก็โค้นะ
เนาะ ถ้าย่างมันจะเหนียวครับส่วนเนี้ยโอ้คือเอ้ยมันเข้าเนื้อโอ้โอ้นี่ไง
มานี่กะ
ใช่โหนุ่มแน่นอนพ่ออย่างนี้
อ่อนนุ่มๆเลยกะ เขาลอง เผาย่างดู
แบบนี้นุ่มแน่นอนครับ
อันนี้เอาออกแล้วนี่นะ นี่ นี่เอานี่เอานี่
นี่เอาที่แข็งๆออกให้หมดครับ
เนี่ย
โอ้ย
อะไรมันลิ้นเนี่ยมันรสชาติมีของมันเหมือนอย่างอื่นเนอะเป็นรสชาติหรือพวกนี้มัน
มันมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์
มันมีนะ
จริงครับมันจะหอม
อันนี้แข็งปกเลยเนี่ย
<laughs> เอาให้หมดครับเหลือแต่ความนุ่ม
นี่ อันนี้เอาเปลือกกันเลยพอละอันนี้ไปกิน
เอาแค่นี้เนาะ
นี่อ่ะ
เอาที่มันนุ่มๆนะครับ
อันนี้เอาไปหุง
โอ้เอาไว้แกงไว้
เอาเนี่ยผักรอเนี่ย
ไม่ทิ้งนะครับมันมีความเหนียวนี่ไปสับแล้วไปแกงไปหุง
นี่อันนี้มันเหนียวเอานี่
ปลายลิ้นนี่จะมีความหนึบความเหนียวนะ
เขาต้องเอาออกก่อนนะนี่ เนี่ยประมาณเนี้ย
ประมาณนี้เนาะ
เอาที่นุ่มๆเนี่ย
อันนี้ก็เดี๋ยวเลาะเหมือนกันครับ ดูดิเนี่ยสีเนื้อ มันลิ้นเนี่ย โคนลิ้นนี่แหละโคนลิ้นนี่คือสุดยอดแล้วครับ the best เลย ส่วนนี้ครับส่วนนี้น่าจะเหนียวเป็นเส้นเนื้อนี่ ต้องออก เอาแต่ความนุ่มจริงๆนะเนี่ยวันนี้เนี่ย
เอากิน เอานุ่มๆนะเอานุ่มๆนะมันนุ่มแล้วก็นี่กลิ่นหอมดินี่ เรียบร้อยแล้วครับสองอันนี้ปวดท่อ
นี่จากลิ้นใหญ่ๆเหลือแค่นี้ที่เราจะย่างนะครับผม ดูดิเหลือไว้อันนี้มีความเหนียวแต่ไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวไปทำเมนูอื่นกินนะ
เหนียว
ปอกๆเอาที่มันเปลือกมันออกแล้วเอาแต่เนื้อเนาะ
เอาแต่เนื้อกะอันนี้ได้ละอันนั้นรองได้ออกอย่างเดียว
ครับ
นี่ออกสองอันนี้ออก
นี่แหละส่วนนุ่มเลยเนี่ยอุ้ย โอ้ยหั่นเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
นี่นะ
ย่างเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยครับ
นี่ โอ้
สุดยอดโอ้ยดูดิมันเหมือนแทรกมันนะคุณผู้ชม
ท่อนี่
ส่วนของลิ้น
สุดยอดเลยนะ
โอ้โหได้เป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ย ลายเนื้อ ลายลิ้น
ลายลิ้นลายลิ้น
มันติดมันนะเนี่ยดูดิ โอ้น่าจะนุ่มจริงเพราะส่วนนี้นะ
นุ่มนะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันน่าจะเหนียวนะเนี่ย มันนิ่มๆ
มีนิดหน่อยนิดหน่อยนี่
แต่ตรงนี้นุ่มๆตรงนี้นิ่มๆ
อันเนี้ยสเนี้ยช่วงเนี้ยสุดยอดละ
<laughs> อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ดูครับ โอ้โหหั่นดูก็รู้เลย รอยหั่นนี่นิ่มเลยอ่ะ จึ๊บโอ้โห อันนี้จะเริ่มมีความหนึบเข้ามาแล้วผมว่านะ
มีหน่อยๆนะ
เนี่ยดูหั่นก็หั่นเริ่มยากขึ้นมาแล้ว นี่ในกรึบ
เอาละเนี่ย สุดยอดละ
ทีเด็ดคือนี่มาเดี๋ยวเรา หมักก่อนครับ
มาก่อน
ง่ายๆเกลือชูรส
มาเรียบร้อยมาก่อนชูรสนะครับ เกลือ มานี่พอละ
หมักด้วยเกลือชูรสเท่านั้นครับ จะได้ความอร่อยของลิ้นเต็มๆ โอ้โหนี้ง่ายอยู่นะเนี่ยเพราะ
ได้กะ
ตรงมันไอ้ตรงโคนมันนี่แหละคุณผู้ชมทีเด็ดเลยอะ นี่ดูก็รู้นะเนี่ยมันจะเห็นเลยขาวๆนั่นนะเนาะโคนลิ้นมันน่ะ
นี่กะ
เนี่ย
นี่
เดี๋ยวขอดูหน่อยพ่อ ดูดิ เนี่ย
นี่
นี่คือทีเด็ดเลยนะเนี่ย
นี่
โอ้
เนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ถ้ากินไอ้ตรงขาวๆเนี่ยพ่อได้กิน5ชิ้นแต่ถ้ากินตรงนี้ไอ้ตรงแดงๆเนี่ยได้กินหมดเลยพ่อเอาไหน
เอาไหนกัน
<laughs> งั้นเอางี้ดีกว่าแบ่งกันกินเพราะคนละนิดคนละหน่อย
อะไรมันนุ่มรู้ นุ่มมัน เอาหนวดประมาณนี้นะมักประมาณนี้แหละ
<laughs> เรียบร้อยครับหมักง่ายๆ
ไปย่างบนถ่านไฟปุ่น ติดถ่านมา
ทานร้อนๆซาวอย่างนี้แน่นอนครับ
ปิดด้วยก่อนเนาะ นี่
ไอพวยพุ่งยังไม่ได้เนาะสีมันยังไม่ค่อยเหลืองเลย
เนาะ มา โอ้ไม่ได้แห้งของน้ำบุญ
นี่แหละ สาวๆแน่นอน
เนี่ยต้องเอาถ่านของเอี้ย
มันไม่ใช่เป่าไฟอย่างเดียวนะเป่าขี้ดินด้วย
เอาละ <laughs> อะไรกัน
<laughs> ย่างในตะแกรงครับวันนี้
นี่
จัดเลยวะ สวยๆก่อนโอ้ยนี่ไงเป็นแผ่นนี้เลย นะ
น่า
เฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
โอ้ท่อฮะ
เราเอาควบแล้วก็กลับด้านได้ง่ายสบายเลยนะเนี่ย
ไล่กันเลยค่ะไล่
โอ้ยนี่ชิ้นนี้สวยโอ้ยนู่นก็สวย
นี่โอ้โห
นี่ก็สวยครับ สวยนี่คือมันดูน่าจะนุ่มดีครับมันน่าจะเป็นคนลิ้นแต่เนี่ย เริ่มเป็นปลายๆแล้วถ้าอย่างนี้เนาะ ถ้าอย่างนี้เริ่มจะเป็นปลายๆน่าจะมีความหนึบหน่อย
นี่ ใส่เดียมแข้งแล้ว
จัดไปครับ มาเดี๋ยวยางรอดูนะครับกลับด้านจะเป็นยังไงครอบอย่างนี้เดี๋ยวเราจะกลับด้านก็พลิกไปพลิกมาเลย
นั่นแหละมีตัวลอกไว้อะ
เป็นไงแล้วพ่อขอดูหน่อยดิแป๊บเดียวแล้ว
เนี่ย
เซล โอ้ย
ปูโท โอ้
ดูมันวะเนี่ย เอ้ยนี่
นี่ฮะ นี่ประมาณมันก็อีเอาแล้วเลย
เงียบ ตรงนี้มันจริงเนาะน้ำยาบเลยอ่ะ นี่ ทีละด้านทีละด้านครับ
โอ้โหหอมดีขนาดละ
สุดยอด โอ้ยเสียงนี่สา
โอ้
วซิวๆเลยอ่ะ
มันหอมขนาดละ
ไหนดูหน่อยว่าเป็นไงอ่ะ
นะ นี่เอาเท่า
อุ้ย คุณผู้ชมเดี๋ยวพ่อมาใกล้ๆหน่อย
โอ้ยพอ
โอ้ยนี่ สีสวยมากสีสวยมาก
เนี่ย ตั้งอะไรแล้วเนี่ย
กลิ่นหอมเลยโอ้ยกลิ่นนี้หอมเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะ
มา มันกลิ่นดินมันทำอย่างนะ
ใช่ใช่ ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้พอละ
เดี๋ยวมันจะแข็งไปครับอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
นะ
ดูสีคุณผู้ชม สวยมาก
ยางไผ่ถ่านนี่นะซับมูลีเนอะ
มันนะเนี่ย
มัน
มันหอมเลย
ดินเนี่ยมันถึงมีกลิ่น
เดี๋ยวเอางี้ไหมพ่อ
หมักมัน ฮะ
จัดตรงนี้ไหมไม่ต้องไปตั้งโต๊ะตั้งอะไรละเนาะ
อันก็แล้วกินเนี่ยค่ะ
ต้องร้อนๆครับย่างบนไฟอย่างนี้เลย ตรงกลางเนี่ยน่าจะได้แล้วเนี่ยตัวนุ่มๆเนี่ย
ทำน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มง่ายๆครับเกลือชูรสพริกสด
น้ำจิ้มมะนาว
เกลือชูรสพริกสดแล้วก็มะนาวอุ้ยนี่ก็ อุ้ยด้านนี้เรากับอู้พ่อ
โอ้
ดูดิ
โหมันเท่าๆดินในเส้น
คุณผู้ชม เฮ้ย น้ำจิ้มเสร็จก็จัดเลยเนาะ
จัดเลย
เนี่ย สุดยอดสุดยอด ไม่ตั้งตรงตั้งโต๊ะแล้วครับจัดตรงนี้เลย
เอาเนี่ย
เตรียมข้าวน้ำจงน้ำจิ้มโอ้ย กินกับหอมแขกด้วย เนี่ย ง่ายๆครับวันนี้
นี่เลย
อะไร
นี่ถ้วยของเขา
น้ำจิ้มบนตองครับ
แล้วมันหนักเข้าไปเลย ฮะสุดยอดละ เห็นไหมล่ะ
จัดเลยเนาะเป็นไงล่ะครับอุ้ยมันยาวๆแล้ว
โอ้โธ่ โอ้โห
จัดตรงนี้เลยครับอุ้ยเสียดายมันโดนแดดเพราะขยับมานิดหน่อยไหม
ฮะ เอาเลยไปหน่อย
มันโดนแดดภาพไม่ชัดครับ นี่แหละ
เนี่ย มา
มา
เนี่ยเอาบนเตาบนเกียงเนี่ยเหมาะดี นี่ ป๊บ
จัดไปเพราะ
มา
คำแรกเลือกชิ้นที่นุ่มเลยครับ
โธ่ น้ำจิ้มเลยอะ
ผม ใส่น้ำจิ้มเลย
นี่ครับ
น่าจะนุ่มดีนะ
ปวดมันหอมดี
โอ้ยนุ่ม กินน้ำลายตามกลิ่นนี่หอมมาก ร้อน <laughs> เป็นไง กัดนี่นุ่มเลยอ่ะแต่ยังชุ่มฉ่ำนะเนี่ย
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดโอ้โหมันนุ่มหอมดี มาเรียกนะดินเลยนะ
นุ่มจริง
กลิ่นมันเหมือนกัน ดินมันมีกลิ่นหอมมันออกมันเหมือนจะร้องไห้เลยงำอย่างนะ
ครับ
นี่ เอาละ
โอ้ยนุ่ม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 จริงเลย แต่ก็ชุ่มฉ่ำมันเนี่ยไม่ได้แบบแห้งนะครับ
ประมาณนี้
สุดยอด
หมดเตะ
ขอลองนะ
เอาเลย
จัดแล้วครับวันนี้ก็นั่งกินหน้าเตาอย่างนี้เลยนี่ผมลองเอาที่มันแห้งหน่อย นี่แห้งหน่อยครับ อืม หอม นุ่ม
หอมหรือนุ่มนี่นะ
สุดยอด อันนี้ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะหอม สุดยอดจริงว่ะ เราไปซื้อแต่ตรงนุ่มๆได้ไหมเขาขายไหม
ขายกันมันเปียงลง มันขายกันไปกันตั้งมวลอะไรเนี่ย
ผมว่า ตั้งแต่ทำลิ้นมานี่อร่อยสุดแล้ว จริง
พอปลายเหนียวหน่อยเดี๋ยวมันก็หวานอยู่นะ มันเต้ามันไหน
มันจะมีส่วนที่เหนียวลองชิมดู สุดยอดครับ ครับ ตัวคุณผู้ชมอ่ะ อร่อยจริงนะ
นี่
นี่พ่อแย่
นี่
มันจะแห้งหน่อยอยู่ตรงกลาง
นี่ทำหน่อย
เขาลองกินแห้งก็ได้ไม่ได้เหนียวนะ
นี่เอา
เนี่ยไม่เหนียวนะ
เหนียวนะนี่ก็มันเหนียว
เพราะมันเป็นส่วนที่มันนุ่มแล้วครับ
นี่ อันนี้ที่เขาว่าพ่อขาย
จิ้มหน่อยเนี่ย
พ่อขายลิ้นอ่ะ ลิ้นมันมีน้อย ป้าขายเปียงมันเปียงละ
ใช่
แล้วปลายมันเหนียวนี่
<laughs> เนี่ย สุดยอดจริงๆ มันหอมมันเนาะ มันมีกลิ่นมันมันด้วยเนี่ย
มันหอม มีกลิ่นลิ้น ถ้ามันลืมบอกนะ มันกินยากเหนียว
สุดยอด
รสชาติดีเนาะ
น้ำจิ้มก็ง่ายๆครับ ครับ
เหมาะ
พอแล้วนี่น่าจะมีความหนึบมาหน่อย
เดี๋ยวเนื้อมัน
อันนี้ตรงปลายมันครับ แต่ก็ไม่หนึบ ถ้าเป็นตัว texture ลิ้นจริงๆจะไม่หนึบ แต่มันเหนียว นี่เนื้อเหรอ
เนื้อมัน
มันก็ได้อยู่
ไม่ความเหนียวเต้นะ
ไม่ได้เหนียวนะ อันจิ้มหน่อยครับ สุดยอด เมนูนี้สุดยอดเลย
อย่างนี้ เขาอยากด้วยกินด้วยเนี่ย
เอานี่ไหมพ่อเนี่ยไอ้ที่นี่มันเนี่ยอันนี้บางอย่างยังไม่ค่อยสุกเดี๋ยวเราไปย่างไหม เราเอาที่จะกินเนี่ย อันนี้ชุ่มฉ่ำเนี่ยไว้เลยนี่ได้ละ นี่ อันได้เหรอ
เนี่ย
นี่ขอชิกหน่อยพ่อมา
เอา
จัดเลยโอ้นี่ตัวนุ่มอุ้ย ไม่ได้กินสิ
เอาเปล่าๆก่อน
ดูดิ
เท่า โอ้ย
ยั่วๆคุณผู้ชมนะว่ายั่วๆหน่อย
นี่ครับ
ยั่วๆ เขาจะหมั่นไส้แล้ว เนี่ยยั่วๆครับ ผมว่าถ้าขายอย่างนี้เดี๋ยวผมซื้อมาแน่นอน
ถ้าเฮาลิ้นถ้ามันนึ่งนะ นึ่งก็หั่น มาเปลี่ยนน้ำจิ้มขา กับลิ้นเนี่ยชุดยอดเลย มาเขาตุนให้มันเปื่อยอ่ะแต่มันมีนักมันมีน้อยเดี๋ยวน่ะ เขาต้อง หั่นเอาก็เขาต้องตุนอันนี้ก่อนอันนี้ตุนนะเอาแบบชายหน่อยให้มันเตือนเปื่อยเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวให้มันได้กันหมดลิ้นเนี่ยมันตั้งในมันเหนียว ทางปลายมันเปื่อย เขาต้องอย่างสองอย่างก่อน นั่นแหละ
ทางคนเฮ้ยทางคนทางปลายคือปลายเล็กๆมันเหนียวไง
เหนียว เขาตุนเมื่อหน่อยอันนั้น
เอาตุนเมื่อหน่อย
ตุนเมื่อหน่อยตั้งเก่าทำมันจุบจำเขาออกละเนี่ย
ครับ
นี่
ก็เนี่ยย่างกลับไปกลับมา กินร้อนๆเลยครับ
น้องอึ้งไม่อยาก
นะ โอ้ผมว่าทำอย่างนี้ดีนะเพราะเราได้กินแบบนุ่มๆ ไอ้ที่มันเหนียวเราก็ไปทำเมนูที่มันเข้ากับมันเหนียวก็คือสับสับแล้วก็หุง
สับแล้วก็โค่
โค่แล้วใส่น้ำแล้วหุง
โค่ก็จะดีหน่อยปวดท้อ
อันนี้แบบนุ่มครับ ถ้ามันติดเนื้อมันจะเหนียวเนาะ ถ้าลิ้นติดเนื้อ ยั่วๆครับยั่ว
ต้องอีนี่
โชว์หน่อย
ครับ
ใครชอบมุมกล้องแบบนี้นะครับแบบจับกินอย่างนี้ จะเห็นหน้าพ่อใกล้ๆอย่างนี้ วันนี้ไม่ไปตั้งแล้วครับเปลี่ยนมุมใหม่ยังไงก็คอมเมนต์หน่อยเนาะถ้าเราจับกล้องนี้จะเป็นไงเมาหัวไหม ดูเส้นเนื้อมันนะพ่อเนาะเนี่ย ที่ว่าฉีกไปเมื่อกี้ อันนี้มีความหนึบมั้งเนี่ยอ่ะ ขอจัดนี่ นี่
ติดหนึบ
แต่มันหอมมาก
อ่านนี่เนี่ย อร่อย
คำนี้ดมควันไหม
นิดหน่อย
ถ้าหาซื้อมาไปหาโรงเชือดใหญ่ๆแล้วขอเขาเตรียมลิ้นไว้ให้ ดูก่อนถ้ามี แต่ตรงปลายมันจะเหนียวอะดิ
นั่นแหละ
ถ้าทำดมควันแล้วให้ FC ไปชิมผมว่าต้องให้ทั้งหมดเลยอะ ล้อเอาตรง
เปลือกมันออกก็
ตรงเปลือกตรงเปลือกตรงอะไรแต่ตรงปลายก็ต้องเอาไปหน่อยนะ
ไปหมดอะ
เพราะถ้าเอาไว้ไม่ได้มันไม่มีใครอยากได้อะถ้าไปทั้งหมดทั้งพวงเลยขายเป็นพวงอะ น่าจะดีนะ แต่มันหอม เอาใจใส่เนื้อ เวลาเรากินอะไรอร่อยๆก็อยากให้ชิมเนาะ
เวลาอยากกินอ่ะ
ดูดิ มาอีกหน่อยอีกหน่อย
มาแล้ว
สุดยอด
ลิ้นหมู เจ้านี่
ลิ้นหมูกลิ่นเป็นยังไงแล้ว
ลิ้นหมูเนี่ยมันแค่ไม่กิน
อ๋อ
มันเคยหอมลิ้นวัวเนี่ยหอมขนาดลิ้นวัวเนี่ยใกล้กินออกมาทั้งสองอย่างนะ
ครับ ใครที่กินเครื่องในนะครับไม่เคยกินลิ้นลองดู ลองหามาย่างดูเนี่ยทำเหมือนที่พ่อทำเนี่ยครับ
เนี่ยเขาย่างกินเนี่ย
ครับ เนี่ยไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะคุณผู้ชม
เครื่องปรุงปะ คือชูรสอะ แต่ถ้าปรุงหนักมันหูกิน
ใช่
ใส่ยังวะใส่ เมี่ยงผักปวมใส่พริกไทยเข้าไปกินไปลำพูนเห็นละ
แต่ถ้าคนไม่ชอบกลิ่นแรงก็ใส่อย่างนั้นก็ได้ แต่เราอะเวลาทำอะไรครับอยากได้รสชาติของวัตถุดิบจริงๆ
ลิ้น
เนาะ
กินออกละ ทางแห้งเหนียวเนอะ
ครับ
เอามาผมทำแล้ว
เจอเลยพ่อ ดูดิ ร้อนๆเนี่ย ไม่ผิดหวังจริงเมนูนี้เหมือนทำง่ายๆครับแต่ว่า เหมือนทำง่ายๆแต่ว่าเด็ดมาก พ่อเปิดก่อนเลย นี่น่าจะนุ่มเฮ้ยนี่ปลายมันมั้งพ่อ
ปลายมันเนี่ย
พอจัดนุ่มๆเลยนี่พ่อต้องจัดฝั่งนี้ฝั่งนี้มันมีติดเนื้อน่ะ เหนียวนี่แหละ
หวานนะ
ร้อนดิออกจากเตาแล้วพ่อ น่า
หวาน
ร้อน ร้อน มาผมลองตัวนี้ ตัวนี่ตัวหนานี่ในตรงปลายมัน อุ้ยร้อนร้อนร้อนจริง มา นี่ครับ อ๋อ อือหือ สุดยอด ตรงปลายก็ไม่ใช่เหนียวครับมันกรึบๆพอเริ่มนิ่งแล้วไหนเริ่มอิ่มแล้ว
เริ่มละเริ่มละ
เมื่อกี้เหมือนจะไม่พอ
เนื้อเนี่ยมันจะน้อยนะถ้ามากิน
ครับ
สัก2-3 ชิ้นเนี่ยมันนั่นเลยอะอิ่มเลยอะ
แน่นเนาะ ร้อน
อืม
สุดยอด บรรยากาศป่าไผ่โล่งๆเลยเนี่ย ช่วงนี้มันจะ เที่ยงๆเลยนะ จะมีแดดลงมาหน่อย
นก เขาพูดนะถ้าไกลเตียงบ้านเลยอะ
เออใช่ใช่พ่อเคยบอกอยู่ว่าตอนเที่ยงนกจะมา
นี่ป่าไผ่มันเยี่ยมดีอ่ะ
ครับ เขาไปหากินมาเบื่อแล้วมาพักหรือเปล่า
แปลกินจริงมันเจ้าเบียดแซ่บไปหมดละ ถ้าถึงเวลาเตียงมาไผ่ชุมกันละ นกก็ฮอกแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ประชุมเรื่องอะไรกันนะพ่อ
เนื้ออาหารเขากันนกอ่ะ
<laughs>
ถ้าเขาไปหัน
พ่อฟังภาษานกให้ด้วยนะ
ถ้าสูงไปหันกล้วย มากิน กินกล้วยมาแล้วมาบอกกันไปด้วย
เขาพูดยังไงประมาณไหน
ของกินไม่ปูเนิร์ดเนี่ยเหมือนเขาไปหันแบบ
แล้วเสียงนกจะเป็นยังไง
เนี่ยเสียงเลย
<laughs> มันจะมีตรงโคนลิ้นนะตรงท้องมันที่มีเนื้อที่พ่อเลาะออกอ่ะตรงนั้นจะมีความหนึบความเหนียวหน่อยครับ ผมชอบที่มันหอม
เรากินเนื้อนะเขาลองกินมันเมื่อยหน่อยหนึ่ง
จะได้มั้ง
น้ำเหนียวน้ำมันออกมาน้ำ หมอดี
น้ำความอร่อยมั้งไง นกก่อนอ่ะเฮ้ยตัวยังไง
อะไรมาตัวนั้นอ่ะ
จ้อนเนาะ ไปไหนละ มันมีจ้อนตัวหนึ่ง
มันกล้วยขนาดมันกล้วย
มันชอบอยู่เนี่ยพ่อเลี้ยงไว้ ไม่เลี้ยงหรอกปล่อยมันอยู่ธรรมชาติเนี่ย
ถ้ามันคิดมันเล่นไปไหน อยู่เนี่ยเอากล้วยไว้มันกล้วยกล้วยไว้ไว้ถึงมัน
พ่อนี่ลองหั่นคนครึ่งไหมต้องหั่นเงี้ย ชิ้นสุดท้ายครับแบ่งครึ่งกัน ปึ้ง เนี่ยดูเส้นเนื้อเนี่ย มา ชิ้นสุดท้ายครับปิดท้าย อิ่มกำลังดี มีอีกให้กินอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ย เขากินนี่ประมาณนี้พอแล้วเนอะ ถ้ามากินอิ่มมันเนียนร่อง
มันแน่นเกินเนาะ
เหมือนปลานะ
ตอนกินอร่อยครับ แต่พอปล่อยพออิ่มเสร็จแน่น เมนูนี้เด็ดมาก
เนี่ยเด็ดอันนั้นเหมาะ
เดี๋ยวผมจะลองเอามาทำกินดูก่อน รมควัน เดี๋ยวผมเลาะให้พ่อเลาะอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่งแบบผ่าครึ่งแล้วก็รมควันไว้ เวลาไปกินแล้วก็ไม่ต้องทำแบบชุ่มฉ่ำ อย่าให้มันแห้งอะ
นั่นแหละ
รมควันแบบชุ่มฉ่ำ
เขาเฮ็ด ผมเฮ็ดช่องไว้สามมาเนี่ย พอละ
เดี๋ยวเราติดตามนะครับ อะไรอร่อยก็อยากเอามาทำรมควันดูเถอะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ กินกันแบบง่ายๆ เมนูง่ายๆ เด็ดรสชาติเด็ดมากครับ
อร่อย
เลือกเฉพาะที่นุ่มๆ สุดยอด วันนี้ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับ ย่างกินลิ้นนุ่มๆ ป๊ดเท่ามันหอม มันนุ่ม สุดยอดเลยอะ